จะระดม ประชากรช้าง บ้านเกิดเรา กลับมารวมพลเจอกันทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ของเดิมท้องถิ่นมีเท่าไหร่ ที่เขา ออกไปข้างนอก ทำภารกิจเขาแล้วกลับมามีเท่าไหร่มาคราวนี้รวมกันทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่
ครับจริงๆแล้วผมเคยให้สำรวจนะฮะให้ในอำเภอทุกอำเภอเลยสำรวจเนี่ย
ครับ
ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีประมาณห้าร้อยกว่าเชือก
อ
นะครับ
ทั้งจังหืวัดแล้วฮะ
ม
ครับทั้งจังหวัดเลยก็ถือว่าสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างไงฮะแต่นี้
อ๋อ
ค่ะ
อืม
เขาไปอยู่ตามปางต่างๆเนี่ยอันนี้ มันมันไม่ใช่เป็นวิถีชีวิตของเขาแต่ว่าหมู่บ้านกระโพ
ครับ
หมู่บ้านตากลางตำบลกระโพเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ยังมีอยู่สองร้อยกว่าเชือกเป็นศูนย์คชศาสตร์เลย
ครับ
แล้วก็ศูนย์คชศึกษา
ครับ
ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นผู้ดำเนินการอยู่ร่วมกับทางองค์การสวนสัตว์นะขณะนี้ก็กำลังจะพัฒนานะครับเป็น
อืม
Elephant World อย่างเดียวท่านนายกมีเวลาจะคุยให้ฟังนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่มาเลยฮะจุดแรกที่เยอะที่สุดอำเภออื่นๆก็มีนะแต่น้อยกว่าที่นี่เพราะฉะนั้นในงานช้างมหัศจรรย์งานช้างปีนี้เราก็จะมีการระดมมาหมดนะฮะเหมือนกับปีที่ผ่านๆมาแต่เราจะทำให้
ครับ
มีความต่อเนื่องมีความกระชับแล้วก็เป็นที่ประทับใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศให้มากขึ้น
ครับ ครับฉะนั้น
นะครับโดยดูข้อบกพร่องข้อผิดพลาดต่างๆในปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นบทเรียนแล้วก็จะมาปรับปรุงรวมทั้ง organizer ต่างๆเนี่ยก็เข้ามา present ให้ดู
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะ คุยให้ฟังว่ามีความยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับครับ
อืม
อลังการยิ่งใหญ่
คุณนิรชาฉะนั้นก็ต้องประกาศกันนะฮะคุณด้วย ช่วยประกาศบอกเพื่อนเพื่อนช้าง
ค่ะ
ให้กลับบ้านระหว่างวันที่เท่าไหร่นะฮะ
ระหว่าง สิบสี่ถึง ยี่สิบห้าครับ
ครับมีรถรับส่งให้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ว่ามีไหม
อ่ะ
เขาบอกมีตัวหนึ่ง
ให้ขี่ช้างไหมคะ
ช้างหลายเชือกเนี่ยคุณเป็นดารานะ
ทำไมอะคะ
เล่นหนังออกทีวงทีวีนะครับอย่างตัวหนึ่งเขาบอกเจ้าพลายทองใบ
อ๋อ อืม
ตัวใหญ่มาก
งายาวมาก
งาเบิ่มเลยเล่น ออกภาพยนตร์
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งที่
อ๋อที่เขาตามหากันอยู่นี่เองนะช้างอยู่ไหนเนี่ยนะ
ใช่ฮะ ที่คุณ
จาพนม
จะ
จาพนม
สู้บนหลังช้างและหวาดเสียวไปหวาดเสียวมานั่นแหละ
อืม ต้องไม่บอกคุณจาว่าช้างอยู่ที่นี่นะเลิกตามได้ละ
อืม ฮะเนี่ย อันนั้นมันภาคสองแล้ว
เอาเหรอท่านนายกอบจเป็นไงคะ
อันนี้ที่นี่ก็คือไฮไลท์เขาก็อยู่ใช่ไหมอยู่ท้องถิ่นใช่ไหมพลาย
ครับ
อืม
ก็
ทองใบนี่
ถ้าถ้าพูดถึงจาพนมก็คนสุรินทร์
อ๋อเหรอ
ฮะ
มีที่กราบเชิญ
ใช่ใช่ใช่
บ้านเขาครับ
คนที่กราบเชิญ
ครับก็
คือ
คุณผู้ชมก็ไปดูได้เรามีช้างโตๆคือรุ่นคุณพ่อใช่ไหมฮะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหญ่ๆใช่ไหมฮะ
ครับ ครับครับ
มีพลายทองใบแล้วมี
ก็ ก็ช้างของเราก็มีส่วนหนึ่งในเรื่องการประชาสัมพันธ์
อืม
เกี่ยวกับสินค้านะครับแล้วก็ในส่วนของที่มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเป็นนักแสดงในแสดงภาพยนตร์เนี่ย
ค่ะ
ครับ
สำหรับในปีนี้เนี่ย ที่ว่ามหัศจรรย์งานช้างและก็งานเลี้ยงช้างเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ย เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ Guinness Book World Record ได้บันทึก record เอาไว้
อืม
คืองานเลี้ยงช้างที่ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยตอนนั้นจำนวนช้างนี่ดูเหมือนประมาณสองร้อยเชือก
หนูยังน้อยกว่านี้
แล้วอาหารสี่สิบตันนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วผ้าไหมคลุมโต๊ะนี่ยาวประมาณ สี่ร้อยเมตรนะครับ
คืออาหารนี่วางบนโต๊ะ
วางบนโต๊ะ
อืม
มีผ้าคลุม
มีผ้าผ้าผ้าคลุมโต๊ะก่อน
เป็นผ้าไหมท้องถิ่น
ผ้าไหมท้องถิ่น
ครับ
ทีนี้ในปีนี้เนี่ยจำนวนช้างเนี่ยประมาณเกือบสามร้อยเชือกนะครับ
อืม
อาหารก็
แล้วอาหารหกสิบตันเพราะว่ามันจะเพิ่มตามจำนวนปริมาณของช้าง
ค่ะ โหมันกินหมดนะคะหกสิบตัน
โอ้
มันมันหลายเชือกไงฮะ
อือหือ
ช้างนี่กินเท่ากับน้ำหนักตัว
ค่ะ
อืมแล้วแล้วนี่ติดต่อ
อ่า
Guinness Book of World Record ที่อังกฤษเขาบอกว่าคุณมาบันทึกด้วยเลยเนี่ยสถิติใหม่แล้ว มีไหมฮะ
คือคือพอดีผมเพิ่มเข้ามาเป็นนายกได้สามเดือน
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็
เดี๋ยวเขามาเองอะค่ะ
ก็ก็ก็เพิ่มเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะทีนี้ในส่วนของงานเลี้ยงช้างปีนี้ก็อยากจะกราบเรียนว่า
ค่ะ
ท่านที่เคยชมขบวนรถบุปผาชาติเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะได้มาชมขบวนแห่
ค่ะ
อืม
โต๊ะอาหารช้างซึ่งจัดอาหารช้างทั้งหมดทั้งแตงโมกล้วยอ้อยอะไรต่างๆ
ผลไม้ ครับ
แทนเอาผลไม้แทนดอกไม้
อ
ครับ
นะฮะ
ืม
ทั้งหมดมีมีการประกวด
คือภาพยังไงภาพเป็นยังไงคนที่ไม่เคยไปเที่ยวเนี่ยเป็นเป็นโต๊ะสร้างอยู่บนรถแล้ว
ใช่
แล้วก็รถเคลื่อนไป
รถเคลื่อนไปอันนี้
โชว์ว่าจัดแบบไหน
จัดแบบไหน
ตามสไตล์
ตามสไตล์
ส่วนใหญ่เขาจัดยังไงฮะที่ผ่านมาก็
ก็คือมันก็แล้วแต่ concept ของแต่ละบุคคลบาง สถาบันการศึกษาและหน่วยงานของรัฐยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเนี่ยก็เอารูปของปราสาทศรีขอรภูมินะครับ
มาไว้
มาแกะ แล้วก็เอาแตงโมก็วางบางครั้ง
อ๋อ อ๋อ
คอนเซ็ปต์เป็นอาอาจจะเป็นเรื่องแหล่งท่องเที่ยวเป็นเรื่องศิลปะเป็นเรื่องของ
ครับ
การแสดงออก
แต่จะสะท้อนความเป็นสุรินทร์
ความเป็นสุรินทร์
อืม
ความยิ่งใหญ่ริ้วขบวนยาวสัก
ครับผม อ๋อเฉพาะรถเนี่ยไม่ต่ำกว่าหกสิบ
ไปจัดเสร็จ
หกสิบขบวนรถ
โอ้โห
ค่ะ
นะแล้วหกสิบขบวนรถเสร็จพอ แห่เสร็จก็จะมาจอด
โชว์เลย
โชว์เลยให้เดินนะ
ครับ
อืม
เดิน
ยาวสัก
ก็ ก็ยาวก็ประมาณเป็นกิโลอ่ะ
โอ้โห
มากกว่าสนามฟุตบอลนะ
อืม
เออ
มากกว่าสนามฟุตบอล
นี่พอเป็นกิโลเสร็จก็อันนี้คือคืนวันที่สิบห้า
โอ้ ครับ
ตอนวันที่สิบหกเช้าเนี่ย เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆท่านจะเห็นช้างสองร้อยกว่าเชือก
ออกมา
ค่ะ
อยู่ในเขตเทศบาลเดินตามถนนแทนรถยนต์
รถทุกคันก็จอดอยู่บ้านหมด
อืม
เออก็คือในเขตเทศบาลในช่วงเวลาที่ต้อนรับช้างเนี่ย ก็ก็ก็ให้ช้างเดินแล้วก็
ปิดถนนช้างเดิน
ค่ะ
นักท่องเที่ยวกับคนในเขตเทศบาลก็ออกมาต้อนรับช้าง
อืม
อืม
ทีนี้ปีนี้ในริ้วขบวนเนี่ยคอนเซ็ปต์ก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
เป็นเรื่องประวัติของเมืองสุรินทร์ก็คือตามที่ท่านผู้ว่าได้พูดว่าก็เริ่มต้นจากช้างแตกโขงจากกรุงศรีอยุธยามาช้างเผือก
ค่ะ
พอแตกโขงมาเสร็จก็มีชาวบ้าน
อืม
ผู้นำท้องถิ่น จับช้างเผือกนำส่งกรุงศรีอยุธยา
ครับ
และได้
ความดีความชอบค่ะ
พระราชความดีความชอบเป็นพระยาสุรินทร์ศรีนรงค์จังหวาง
ครับ
ก็เป็นริ้วขบวนเป็นคอนเซ็ปต์งาน
เล่าเรื่องมาเลย
อ่าเป็น story ขึ้นมา
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดก็จะมาเริ่มพิธี ประมาณเก้าโมงเช้าที่พญาสุรินทร์
อืม
ครับ
ก็คือเลี้ยงอาหารช้างแล้วคือช้างทั้งหมดสองร้อยกว่าเชือก
อันนี้มื้อเช้าใช่ไหมฮะ
มื้อเช้าเลยมื้อเช้าเก้า
เก้าโมง
ค่ะ
โมง
คุณเอ้ยผล
วันที่สิบหก
ผลไม้หมดสวนนะคุณ
ใช่
ครับ
เหมา
วางบนรถเนี่ยเท่าไหร่
ค่ะใครจะไปซื้อแตงโมต้องซื้อตุนไว้วันอื่น
ก็เรียงเรียงเนี่ยก็เรียงทั้งหมดคือผลไม้เหมือนอ้อยเนี่ยเราต้องเอามาจากภาคตะวันออก
ค่ะ
คือระดม
อืม นั่นสิฮะ
พวกแตงนะ
แตงโมกล้วย
แตงโม
แตงกวา
อ้อย
เอ่อ
แตงกวาอะไรอย่างเงี้ย
แตงโม
ค่ะ
อืม
ก็นำมา
ฉะนั้นใครจะซื้อกับข้าวกับข้าวซื้อก่อนนะฮะช่วงนั้นไปอยู่ที่ช้างหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
เออต้องไม่มีกิน
ก็คือก็จะเป็นภาพซึ่งผมเชื่อมั่นว่า แค่ในหนังว่า Jurassic Park เนี่ยนะไดโนเสาร์จากจินตนาการยังไม่ถึงห้าสิบเชือกเลย
อืม เออ
อืม
ถ้าในตัวละครก็สามตัว
เออ
แต่อันนี้สองร้อยกว่าเชือกตัวเป็นๆเดิน
เดินกันเดินกันยาว เวลาช้างก็เดินเรียงสองร้อยกว่ากับสามร้อยเชือกเนี่ยมันสักเป็นกิโลหลายหลายกิโลไหม
เป็นกิโลไหมคะ
ประมาณประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเมตรก็สนามฟุตบอลมันสี่ร้อย
อ๋อ
ครึ่งกิโล
เมตร รอบรอบสนามฟุตบอลเนี่ยฮะประมาณห้า
อ๋อห้าร้อยเมตร
ค่ะ
ร้อยเมตร
ยาวเลยนะฮะ
เพราะปริมาณตัวช้างก็ตีว่าสามสามเมตร
ยาวมาก ครับ
อืม
ก็ประมาณหกร้อยเมตรแล้ว
รุ่น
ครับ
ทุกรุ่นเนี่ยฮะรุ่นพ่อรุ่น
ครับ
ครับ
หลานรุ่นลูก
มากันหมดเลย
ลูกเด็กเล็กแดงมาหมดโอ้โหอย่างนี้เรายังนึกภาพแล้วอยากเห็นเนี่ยคุณพัดมาศคะอย่างนี้นักท่องเที่ยวจะหลั่งไหลมาจากไหนบ้างคะเนี่ย
ก็เรียนให้ทราบเลยนะว่า กิจกรรมที่กำลังจะจัดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็อยู่ในหัวใจของทั้งนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ และก็ประชาชนคนไทยมานาน
ครับ
เพราะว่าถ้าพูดถึง เมืองช้างหรืองานมหัศจรรย์ช้างไทย ไม่มีใครที่จะนึกถึงจังหวัดอื่นใดนอกจากจังหวัดสุรินทร์
อื่นนอกจากสุรินทร์
คือเป็นระดับโลกไปแล้วไม่ใช่แค่ประเทศ
ค่ะเพราะว่าที่นี่มีหมู่บ้านช้างคือหมู่บ้านตากลาง ซึ่งมีชื่อเสียงยาวนานมานับเป็นร้อยร้อยปี
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองก็ได้นะคะร่วมไม้ร่วมมือกับทางจังหวัดกับทางอบจหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะคะตั้งแต่ปีแรกที่ก่อตั้งหน่วยงานของเราคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสาม รวมแล้วการจัดงานเนี่ยก็รวม ห้าสิบสอง ปีแล้วนับตั้งแต่ปีแรกนะคะเราได้ขอความร่วมมือนะคะกับทางภาคเอกชนสมาคมท่องเที่ยวบริษัทท่องเที่ยวต่างๆนำนักท่องเที่ยวนะคะมาเที่ยวอย่างจังหวัดสุรินทร์จะเป็นขบวนรถไฟนับเป็นสิบโบกี้เลย
ที่ผ่านมานะฮะ
โดย ตั้งแต่ปีแรกๆแล้วก็
ครับเมื่อก่อนถนนยังไม่ดีก็มารถไฟ
ค่ะนั่งรถไฟกันมาแล้วก็เป็นชาวต่างชาติซะเป็นส่วนใหญ่ทั้งจากยุโรปทั้งจากอเมริกา
ครับ อืม อืม
ค่ะ
แล้วปรากฏว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจมากเพราะว่าได้นั่งรถไฟนะคะ
บ้านไม่มีดูค่ะ
แล้วเมื่อลงรถไฟแล้วเนี่ยจะมีสามล้อถีบ
อืม
ไปรับนะคะแล้วในพศนั้นค่ะท่านนายกท่านผู้ว่านะคะปรากฏว่าโรงแรมสามสี่ห้าดาวยังไม่มีเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นนักท่องเที่ยวนับเป็นหลายร้อยคนมาเนี่ยก็เข้าไปชำระล้างล้างหน้าล้างตาที่โรงเรียนสุรินทร์นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้นรถสองแถวนะคะ
อืม ครับ
นั่งหันหน้าชนกันเพื่อเข้าไปที่บ้านที่ท่าตูมที่บ้านตากลาง
ครับ ครับ
ซึ่งเส้นทางที่เข้าไปประมาณหกสิบกิโลแล้วก็ถนนยังไม่ใช่ถนนลาดยางจะเป็นถนนฝุ่น
โอ้โหคุณ
แต่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนมีความสุขสนุกสนานมากเพราะว่าได้ผจญภัยแล้วก็ได้เห็นอะไรที่
แต่สนุก
อืม
แตกต่าง
อืม
เขามาจากทางฟากตะวันตกเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเสน่ห์นะคะในฟากฝั่งของตะวันออกคือประเทศไทยซึ่งไม่
อ่า
ค่ะ
เหมือนใครและเมื่อไปถึงหมู่บ้านได้ชมที่สำคัญที่สุดภาพที่เขาเห็นก็คือวิถีชีวิตของหมู่บ้านช้าง
อืม
ที่คนนะคะเจ้าของบ้านปากกลางอยู่กับช้าง
อืม
อืมเป็น
ค่ะ
อย่างมีความสุข
วิถีชีวิตเหมือนกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลยนะ
เหมือนลูกเหมือนหลาน ค่ะแล้วเขาได้เห็นถึงความน่ารักความเฉลียวฉลาดของช้างทุกตัว
อืม
นะคะแล้วก็ได้ชมการแสดงของช้างนะคะเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวสักครู่มาเล่ากันต่อแล้วกัน
ครับ ครับ
นะคะ
อืม
ฉะนั้นที่นี่เนี่ยที่เดียว น่าจะเป็นชุมชนเดียวในโลกกระมังที่มีวิถีชีวิตเลี้ยงช้างใหญ่ที่สุดขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ไปจัดสร้างสถานการณ์ตอนท่องเที่ยวเป็นวิถีชีวิตเขามาดั้งเดิมเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
ฉะนั้นไปดูความเป็นตัวตนของเขาเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับเราพักสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อคุณผู้ชมจะมาเที่ยวสุรินทร์เนี่ย เที่ยวยังไงให้สนุกต้องมาวางแผนมาแบบไหนดูอะไร นอกจากเที่ยวมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์แล้วเนี่ยครับจุดอื่นของสุรินทร์ไปแล้วเนี่ยต้องไปด้วยเนี่ยตรงไหนควรจะต้องไปในจังหวัดสุรินทร์เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ
อิชิตันแจกทองมูลค่าเป็นล้านแจกเร็วทั่วไทย